สวัสดีครับ ในบทความนี้เราจะมาดูวิธีการฝากฝากรูปภาพสำหรับเว็บไซต์ photobucket นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีมาตรฐานสากลนะครับ ไม่ไม่ลบรูปเรานะครับ ก็เข้าไปก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ หากใครมี Account ของ Facebook ก็สามารถกด Sign in with Facebook ไปเลยนะครับ ก็กรอกข้อมูลนิดเดียวก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนผมจะสมัครแบบ User ธรรมดาทั่วไปนะครับ เผื่อสำหรับใครบางคนไม่มี Account ของ Facebook นะครับ ก็กรอก Username Password อะไรก็ได้ครับ กรอกวันเกิดนะครับ กรอกมั่วก็ได้นะครับ Store นะครับ คือเขาจะมีเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนของเราจะใช้ในส่วนของฟรีนะครับสองจิกนะครับ ฝากรูปฟรีสองจิกก็คงได้สักพันรูปก็ได้นะครับ กดสมัครนะครับ ขึ้นฟ้องว่าอะไรเนี่ย Hashtag missing เลื่อนตรงนี้ก่อนนะครับ เขากันครับ กลัวว่าไม่ใช่คนสมัครนะครับอ๋อก็เข้าอ๋ออ๋อโอเคครับ ดึงซ้ายแล้วดึงกลับมาครับ กันบัตร สมัครเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเขาจะสอนอะไรก็ no ไว้ก่อน ก็ได้ user ของเรานะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดรูปภาพก็จะมีส่วน library นะครับ ที่เอาไว้เก็บรูปเก่าๆที่เราอัพไว้นะครับ ส่วนของการอัปโหลดก่อนนะครับ ก็กด start upload browse file นะครับ เลือกรูปภาพที่เราต้องการอัปโหลดแล้วก็กดอัปโหลด รูปภาพที่ใช้ในเว็บบอร์ดนี้ก็ไม่ไม่ควรเอามาให้มันใหญ่มากนะครับ สัก หกร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซลก็กำลังดีนะครับ ดู library นะครับ ก็จะมีรูปของเราที่เราอัปโหลดไปนะครับ สมมุติว่าเราต้องการอัปโหลดมากกว่าทีละหลายๆรูปนะครับ เหมือนเดิมครับ browse ไฟล์ไป สอง ก็กด browse add more ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกดอัปโหลดก็จะได้ทีละหลายๆรูปเหมือนกันนะครับ มาอยู่ส่วน Library นะครับ ก็รูปเราก็อัปโหลดไปก็ยังหลากหลายนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งรูปนะครับ คลิกไปรูปที่เราต้องการนะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นมุมแนวตั้งนะครับ ผมต้องการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นแนวนอนก็ Option นะครับ Rotate นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ คลิก Title นะครับ ใส่ชื่อ จากนั้นเราก็นำโค้ดด้านขวามือนะครับ นำไปติดเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็มีอยู่ สี่ ส่วนนะครับ แต่ที่ใช้บ่อยๆก็คือส่วนที่ สาม กับที่ สี่ นะครับ ที่ สาม นี่ พอเรากดคลิกซ้ายปุ๊บ ก็จะทำการ copy copy โดยอัตโนมัตินะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล code นะครับ เอาไว้ใส่ในแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ไปยังแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ก่อน จากนั้นก็วางโค้ดลงไป ก็จะได้รูปกลับมานะครับ เอ๊ะ แต่สังเกตว่า รูปไม่ยอมหมุนนะครับ สงสัยต้อง edit นะครับ หาไม่เจอจริงๆวิธีการกลับรูป อ่ะ เจอแล้วครับ ผมกดตรงไหนเนี่ย edit แล้วก็ save เอาใหม่ Library ใหม่ อืม โอเค โอเค ก็จะติดเว็บเราได้แล้วครับ ส่วนเว็บบอร์ดนะครับ ก็ส่วนนะครับ image mig code นะครับ copy เข้าไป ไปยังเว็บบอร์ดของเรานะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ image กด tag image ปุ๊บก็จะมี image tag image ออกมานะครับ แต่ว่าเรา copy มาเขามี tag image ให้มาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็แสดงตัวอย่าง แก้ไข Welcome มันเป็นรูปแนวตั้งนะครับ เออ๋อ ผมเรียกใช้รูปแนวนอนนะครับ คลิกขวา copy อ๋อ มันคนละไฟล์กันนะครับ จัดกลางนิดนึงก็ใส่ tag center เข้าไป ก็จะได้รูปภาพลงในเว็บบอร์ดนะครับ ก็เท่านี้นะครับ วิธีการใช้งาน ก็จะมีหลักๆโดยเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ